เลนส์ progressive ใส่ไม่ยากอย่างที่คุณคิด เลนส์ progressive ถ้าเลือกตรงกับการใช้สายตา เลือกตรงกับปัญหาสายตา เลือกโครงสร้างเลนส์ให้ตรงกับการใช้งานคุณ รับประกันได้ยังไงคุณก็ใส่เลนส์ progressive ได้สบายแน่นอน แต่ที่สำคัญหลายคนจะไม่ประสบความสำเร็จในการใช้เลนส์ progressive เพราะคุณไม่ได้เลือกร้าน คุณไม่ได้ดูว่าร้านไหนมีผู้เชี่ยวชาญด้านเลนส์ progressive หรือไม่ คุณเลือกแค่ราคา และที่สำคัญคนที่วัดสายตาและเลือกเลนส์ให้คุณไม่ได้เก่งเรื่องเลนส์ progressive จริงๆ เขาจะไม่สามารถประเมินได้ว่าค่าสายตา การใช้สายตาของคุณเหมาะกับเลนส์ progressive รุ่นไหน การใช้เลนส์ progressive ไม่ใช่ทุกรุ่นที่คุณจะใช้ได้ ไม่ใช่ทุกค่าสายตาจะใช้เลนส์รุ่นเดียวกันได้ และไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเลือกโครงสร้างเลนส์สำคัญมากนะครับสำหรับเลนส์ progressive สำคัญตั้งแต่การเลือกกรอบ การเลือกเลนส์การเลือกโครงสร้าง การวัดค่าสายตา ทุกอย่างสำคัญที่สุดสำหรับเลนส์ progressive สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากได้เลนส์ progressive ที่เหมาะกับการใช้สายตาของคุณในแต่ละวัน ปรับตัวง่าย ไม่มึนหัว ใส่เดินได้ และใส่ติดตาได้ตลอดเวลา แวะเข้ามาที่หมอแว่นตาเทียนดัดได้เลยครับ เรายินดีตรวจวัดสายตาให้คำปรึกษาตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้ แต่เดี๋ยวก่อนที่หมอแว่นตาเทียนดัด เรายังมีเลนส์ progressive จริงให้คุณได้ทดลองใส่ก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่าถ้าเราตัดเป็นแว่น progressive เราตัดเป็นแว่นที่มองได้ทุกระยะ หน้าเลนส์ไม่มีกลมๆด้านล่างให้เห็น เวลาที่ใส่แล้วมันใส่ยากไหม ใส่แล้วความรู้สึกจะเป็นแบบไหน มองได้ทุกระยะจริงหรือเปล่า มาที่หมอแว่นตาสาขาเทียนดัดได้เลยครับ ที่นี่เราเปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่ม มาง่ายจอดรถหน้าร้านได้ อยู่ตรงข้ามสถานีอนามัยบ้านใหม่ครับ แล้วเจอกันที่หมอแว่นตาสาขาเทียนดัดครับ
หลายคนจะบอกว่ามันแพงไหมมันแพงไหมมันแพงไหม
อ่า ครับ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้ชีวิตใหม่ของคุณเนี่ยคุณว่ามันราคาเท่าไหร่
ครับ จริงอันนี้คุ้มมาก
หรือคุณจะไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ผมบอกว่าแทนที่คุณจะไปจัดงานวันเกิดเลี้ยงคุณให้สิ่งนี้กับพ่อแม่คุณเนี่ย
เออ เออ
ผมว่าพ่อแม่คุณจะมีความสุขแค่ไหนคุณให้โลกที่สดใสใบใหม่กับพ่อแม่คุณคุณคิดว่ามันมีค่าเท่าไหร่ล่ะ
Sound right, boy.